สัญญาลูกผู้ชายนี้เรารู้กันแค่สองคนเท่านั้นนะครับล่าสุดอันเคไลฟี่ประธานของเปแอสเชครับบอกว่าเขามีสัญญาลูกผู้ชายกับเอ็มบัปเป้อยู่นะครับรู้กันแค่เรา นาเซอร์อันเคไลฟี่ครับประธานสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับบอกว่าตนแล้วก็เคลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยมีสัญญาลูกผู้ชายต่อกันแต่ไม่ได้เปิดเผยในรายละเอียดนะครับว่าคืออะไร เอ็มบัปเป้เนี่ยยังไม่ยืนยันอะไรชัดเจนนะครับเกี่ยวกับอนาคตของตัวเขาเองว่าจะอยู่กับเปแอสเชต่อออกไปหรือเปล่าในฤดูกาลหน้าโดยต้องการมุ่งมั่นสมาธินะครับไปกับการทำผลงานในสนามเพื่อลุ้นคว้าแชมป์ให้ได้ก่อน ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเอ็มบัปเป้ได้ตกลงปลงใจไปอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับแบบไม่มีค่าตัวหลังจากหมดสัญญาตอนจบฤดูกาลนี้แต่เอเย่นของเอ็มบัปเป้นะครับออกมาปฏิเสธเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดไม่รอช้าทางอันเคไลฟี่ประธานของเปแอสเชครับพูดถึงเอ็มบัปเป้บอกว่าเออผมมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆกับเขาแต่ข้อตกลงนี้เป็นเรื่องระหว่างเราและมันจะรู้กันแค่เรา ผมมีข้อตกลงลูกผู้ชายกับเอ็มบัปเป้มันเป็นข้อตกลงระหว่างเอ็มบัปเป้กับผมดังนั้นผมจะไม่กล่าวถึงเรื่องเงินหรือรายละเอียดเออคลียันเอ็มบัปเป้กับที่นี่มีสนามซ้อมที่ดีที่สุดในโลกมีโค้ชที่เก่งที่สุดในโลกและได้ลงเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ตลอดเขาอยู่ตรงกลางในโปรเจกต์ของเรา เขาคือนักเตะคนสำคัญซึ่งผมกับเขามีสัญญาลูกผู้ชายต่อกันและกัน แต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่นาเซอร์อันเคไลฟี่ครับบอกเลยว่ามีสัญญาลูกผู้ชายกับเอ็มบัปเป้อยู่นะรู้กันแค่สองคนนะครับ นั่นแหละครับก็ต้องมาตามเลยว่าสถานการณ์ของเอ็มบัปเป้จะเป็นยังไงนะครับ น่าสนใจมากๆเลยจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมทุกคนมีความคิดเห็นยังไงจัดมาฮะ